ว่าทำไมหลวงปู่นี่จึงเกลียดพวกทำลายหลักธรรมหลักวินัย พวกจะพวกเธอจะเป็นพระอรหันต์หรืออรหันต์ก็พิจารณานะ พระอรหันต์แท้เห็นไหม เคารพธรรมเคารพวินัยใครประมาทครูบาอาจารย์ตัวเองไม่ได้ ใครประมาทศาสดาตัวเองไม่ได้ ถึงพริกถึงขิง นี่ขนาดนี้ ที่พวกเรา คนละโลก พระอรหันต์แท้มีไหมล่ะ นั่น ส่วนมากก็มีแต่พระละอรหันต์นั่นแหละที่พูดให้ฟังเมื่อกี้นะ เต็มโลกเต็มท้องสาร เราอยากเป็นพระอรหันต์ แบบชนิดที่บอกว่าฉลาดเป็นฉลาดตาย แต่ผลสุดท้าย เราก็ไม่อยากเป็น พระอรหันต์ก็ไม่เป็น นิพพานก็ไม่ไปเป็นสมมุติ อยู่อย่างนี้ตายแล้วก็คือจบซะ อย่าไปยุ่ง พระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว ใครเป็นสักขีพยานให้พวกท่านทั้งหลายให้พวกเธอ ว่านี่คือโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ ใช่สันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเอง จะประกาศออกมาใครเขาจะทราบได้ ใครเป็นสักขีพยานให้พวกเธอถ้าไม่ใช่ธรรมไม่ใช่พระวินัย เข้าใจยัง นี่ทางเดินนี่คือของจริง อรหันต์แท้ เคารพธรรมเคารพวินัยแบบสุดโต่ง ไม่มีหรอกที่จะพระอรหันต์ ที่จะทำลายหลักธรรมหลักวินัยเหมือนพระกัสสปะเถระเจ้า ทำสังคายนาครั้งแรก พร้อมหมด ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องแม้แต่อาบัติเล็กๆน้อยๆด้วยความเคารพศาสดาผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้า เห็นไหมแล้วทุกวันนี้ ทำสังคายนากี่ครั้งกี่หนก็เท่าเก่าเพราะเราเป็นผู้ทำลาย นี่ก็มีแต่พระอรหันต์ก็บอกว่าข้าเป็นพระอรหันต์ นี่ข้าเป็นโสดาข้าเป็นสกิทาคา เออข้าเป็นพระอนาคาอู้สารพัดเต็มโลกเต็มสงสารใครเป็นคนให้คะแนนถ้าพระพุทธเจ้า ทรงพระชนอยู่ใช่ แต่ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ทรงพระชนอยู่ล่ะอะไรเป็นหลักประกันธรรมวินัย นั่นเป็นหลักประกันละ ยิ่งแนบสนิทด้วยความเคารพ ธรรมะยิ่งสูงยิ่งเคารพ นี่เคารพธรรมเคารพวินัย พระวินัยยิ่งสะอาดจิตยิ่งสะอาด นี่ความหยาบนี่หยาบปานกลางนี่ละเอียด เสมอต้นเสมอไป ถ้าพระวินัยไม่แม่นไม่สมบริบูรณ์จิตมันจะสะอาดสะอ้านได้ยังไง หลวงพ่อก็จะถาม เพราะพระวินัยนี่เปรียบเสมือนผงซักฟอก ชำระล้าง หัวใจที่มันแข็งกระด้าง มีทิฏฐิมานะ ให้ขาวสะอาดสะอ้าน แล้วอ่อนนิ่มสมควรแก่การงาน เห็นไหมศึกษาดูดิ ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ มันก็เลยเป็นพระอรหันต์กันหมดนะที่ถ้าอย่างนั้น ใช่ไหมล่ะ พระพุทธเจ้าถ้าทรงพระชนอยู่ก็ใช่ เราจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นนั่นเป็นนี่เห็นไหมล่ะ พ่อแม่ครูอาจารย์นี่ท่านไม่พูดสักที นั่น ท่านพระอาจารย์เป็นพระอรหันต์ใช่ไหมอุ้ย เป็นได้แต่พระอรหันต์เห็นไหมล่ะ